สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวอ่าเดินตามนะคะ รถไถนาเดินตามหกแถว จานคู่เดินตามนะคะ แบบลูกปืนยี่สิบสี่ตลับนะคะ ตัวนี้ลูกปืนอยู่ตรงขานะคะ ตรงจานนี้คือจานสิบสองนิ้วนะคะ ตัวนี้จานโอจานสิบนิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวจานนะคะ จานแหวกนะคะ ระยะห่างของขานี่คือยี่สิบยี่สิบห้านะคะ หรือเราจะปรับเป็นยี่สิบก็ได้นะคะ เพราะว่าความกว้างของคานนี้มันอยู่เมตรสามสิบนะคะ ความกว้างของคานอยู่เมตรสามสิบค่ะ ตัวนี้กระปุกข้าวนะคะในกระปุกข้าวจะมีจานแบบดำเป็นกกอให้นะคะดำเป็นกกอให้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กระปุกข้าวตัวนี้ดำเป็นกกอเพราะลูกค้าต้องการแบบดำเป็นกกอนะคะ ก็ส่งให้ลูกค้านะคะอำเภอชุมพลบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่งให้วันนี้นะคะ ตัวนี้กำลังรีวิวเพื่อจะนำส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ของไปถึงอำเภอไปรษณีย์อำเภอชุมพลบุรีนะคะ ไปรษณีย์ก็จะโทรหาลูกค้า ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์ค่ะ ตัวนี้ง่ายๆนะคะ เครื่องหยอดข้าวหกแถว จานคู่แบบลูกปืนเดินตามนะคะ รถไถนาเดินตามค่ะ ตัวนี้นะคะนะคะ ง่ายๆนำส่งนะคะ ดูโดยรอบนะคะ แน่นหนาค่ะ โดยรอบนะคะนี้ ดูรอบของเครื่องหยอดข้าวหกแถว จานคู่เดินตามแบบลูกปืนนะคะ ตัวนี้คือลูกปืนค่ะ ตัวนี้คือแบบลูกปืนค่ะ จะนำส่งลูกค้าส่งทางไปรษณีย์นะคะ วันนี้นะคะ ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณลูกค้าอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์มากนะคะ ที่ไว้วางใจสั่งเครื่องหยอดข้าวอ่าหกแถว จานคู่แบบลูกปืนรถไถนาเดินตามมานะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวส่งให้วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ